พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Horizon Walker เกมมือถือแนว Turn-Based งานโคตรดีที่มีสาวสาวรุ่นใหญ่เป็นจำนวนมาก ตอนนี้เขาลงค่าย Erolabs เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าวแล้วคำถามคือต่างกับที่ลง store ไทยยังไงใช่ไหม ก็คือพวก costume ต่างๆ จะมีความเซ็กซี่กว่ามากๆครับ คือใน store ไทยเนี่ยเขาจะมีการเซ็นเซอร์บางจุดเอาไว้ แต่ว่าในเวอร์ชันเนี้ยไม่มีการเซ็นเซอร์เลยครับ แต่ผมเอาให้ดูไม่ได้นะครับ ไปดูได้ใน Facebook นะครับ ผมอัปโหลดตัวอย่างไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วครับและเพื่อความปลอดภัยของผมนะครับ ผมจะไปตั้งค่าเป็น Gentle Mode เอาไว้ครับ ก็คือตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราปิดเป็น off เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยโป๊เท่าไหร่ครับ YouTube จะได้ไม่ติดเหลืองให้กับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราเอาบรรยากาศการเล่นของจริงให้ดูเลยกันละกันนะครับสำหรับการต่อสู้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคำสั่ง stage ครับผม ทีนี้ท่านผู้ชมก็ดูด้านซ้ายได้เลยว่าท่านผู้ชมจะไปลง dungeon อะไร ซึ่งมันมีเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่น dungeon ที่เป็นเนื้อเรื่องให้ดูกันละกันนะครับ แล้วมันจะมี สอง แบบ แบบนี้ก็คือพูดคุยอย่างเดียวครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปดาบไขว้ก็คือเป็นการต่อสู้ ส่วนการจัดทีมของเกมนี้นะครับเขาจะดูที่ค่า cost เป็นหลักครับผม เดี๋ยวผมเอาตัวละครออกให้ดูสัก สอง ตัวกันละกันท่านผู้ชมเห็นด้านขวาปะมันจะเป็นเหมือนกับช่องเล็กๆๆๆอันนี้คือค่า cost นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายบนของแต่ละตัวละครจะมีบอกอยู่ว่าใช้ค่า cost เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นคนนี้ใช้ค่า cost ห้านะครับ ถ้าเกิดต้องการใส่ก็แค่แตะที่คนนี้ครับ แล้วก็กดที่ตัวบวกเนาะเขาก็จะมาใส่เลย ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าผมเหลืออีกแค่ สาม ช่องเท่านั้น ไม่สามารถใส่ตัวละครที่เป็นเลขสี่ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องใส่ตัวละครที่เป็นเลข สาม เข้ามา เพื่อให้มันครบพอดีกับช่องนั่นเองครับ ส่วนการจัดตำแหน่งตัวละครก็กดด้านขวาล่างได้เลยนะครับผมเขาก็จะให้เลือกเลยว่าจะเอาใครไปยืนไหนอะไรยังไง อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยกันแล้วกันนะครับ เมื่อจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด complete แล้วก็ deploy ได้เลยนะครับเพื่อเข้าสู่การต่อสู้สำหรับการต่อสู้ก็เป็นแนว turn-based นะครับแต่ว่าเราเดินได้ด้วยนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เดินได้อิสระนะท่านผู้ชมดูด้านบนของตัวละครมันจะมีเลขสีเหลืองๆอยู่ อันนี้คือค่า cost นั่นเองครับถ้าเกิดว่าเรายิ่งเดินไกลเนี่ยค่า cost ก็จะลดมากขึ้นเรื่อยๆ มันอาจจะทำให้เราไม่สามารถโจมตีหรือใช้ skill ได้ดูด้านขวาเห็นไหมเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะโจมตีใช้ skill นู่นนั่นนี่นะครับซึ่งเขาจะมีบอกค่า cost ไว้อยู่แล้วว่าต้องใช้เท่าไหร่นั่นเองเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับสมมุติว่าผมจะโจมตีกันแล้วกันอ่าโจมตีได้เห็นไหมครับก็กด confirm ได้เลยด้านขวาล่างเห็นไหมเออประมาณนี้นะครับผมและเดี๋ยวตัวนี้ผมว่ามาช่วยตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะลองใช้ skill ดูนะครับอ่าระยะไม่ถึงเห็นว่าตัวนี้ต้องโจมตีระยะใกล้ งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาโจมตีอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ต้องกดคำสั่ง change target นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เปลี่ยนเป้าให้นะครับ งั้นก็ยิงเลย เรียบร้อยครับผม critical ไปหนึ่งดอก โอเค อันนี้เป็นสายแท้งของผมครับ ผมมาฝั่งนี้เลยก็แล้วกันครับ อุ้ยโจมตีทีเดียวตายเลย สบายครับแบบนี้ร่วงไปครับผม โอเค ทีนี้เป็นน้อง sniper นะครับลองดูว่ายิงตัวนี้ตายไหมตาย ตาย โอเค งั้นเดี๋ยวผมเดินมาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ยิงตัวนี้ เพราะว่าด่านเนี้ยผมโดนล้อมไง ก็เลยจำเป็นจะต้องบุกทะลวงไปฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะได้มีพื้นที่ในการยืนนะครับ ส่วนพระเอกเดินมาตรงนี้เลยแล้วกันครับ แล้วก็พระเอกเนี่ยจะมี skill โคตรเยอะเลย เอาเป็นหมู่แล้วกัน แต่ถ้าเกิดท่านี้มันจะไม่ตายกันเนาะ ท่านี้ตายป่ะ อุ้ยท่านี้ตายแม่แต่ว่าเราเลือกตำแหน่งอิสระไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกตำแหน่งอิสระได้ มันน่าจะลงสองตัวได้เนาะ อันนี้มันลงสองตัวไม่ได้ แล้วนี่ล่ะ อันนี้ก็โจมตีธรรมดาตาย งั้นก็โจมตีธรรมดาไปเลยแล้วกัน ในเมื่อ skill ไม่ตายนะครับ ตีธรรมดาดีกว่าเนาะ โอ้ โดนโจมตีจากระยะไกลครับ แต่ไม่เป็นไร ตัวนี้เป็นตัวแทงครับ สบายสบาย สวนได้ไหมลองดูสิ ถ้าระยะใกล้อาจจะสวนได้นะ โอเค สวนได้เรียบร้อยครับผม ทีเดียวตุย การเล่นเกมนี้ก็จะประมาณนี้นี่แหละครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมขี้เกียจเล่นเอง ดูด้านซ้ายบนได้นะ มันจะมีคำสั่ง auto อยู่ที่มันเป็นลูกศรนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวแมตช์นี้ผมจะเล่นให้ดูก่อนเนาะ เอาละคราวนี้ผมจะลองใช้ skill ultimate ดูนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะว่าหน้าตามันเป็นประมาณไหนนะครับ เอาตัวไหนดี เปลี่ยนเป้าหมายก่อน เอาตัวนี้ก็แล้วกันอ่ะลองดู ถ้าเป็น skill ultimate ก็จะมี cutscene ให้ดูนั่นเองครับผม อ่า ตัวนี้ก็คือจะเป็นการ hook นะครับ จากระยะไกล ส่วนคนนี้ดูทรงแล้วไม่น่าจะโจมตีได้เพราะว่าอยู่ระยะไกลเกินไป ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ข้าม turn ไปได้เลยนะครับผม ใช้คำสั่ง standby เนาะ อันนี้น้องคนนี้ยิงได้จากตรงนี้เลยยิงไปเลยก็แล้วกันครับ ทีเดียวร่วง คราวนี้เป็น turn ของพระเอกครับ เดินมาตรงนี้ได้อย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วก็เหลือตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมอ๋อไม่ไม่เหลือสองตัว เพราะว่าคนที่โดน hook มาไม่ตายนะครับ ไม่เป็นไร น้องพยาบาลมาฮิวหน่อยไม่ได้ฮิวเลย <laughs> แต่ด่านนี้ไม่ต้องฮิวก็ได้แล้วมั้งเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรฮิวหน่อยเป็นพิธีครับผม ดูแอนิเมชันหน่อยอ่าอันนี้คือทำให้ตัวละครที่อยู่ในวงเวทของเราเนี่ยมีการเด้งเลือดนั่นเองครับ แหมหลบได้ด้วย แต่สวนไม่ได้เนาะอยู่ไกลไป โอเค เจ๊คนนี้มาเดี๋ยวใช้ skill ให้ดูครับ เจ๊คนนี้มาประมาณสายลับเลยครับผมมา เป็นไงแอบย่องมาด้านหลัง อือหือเต็มหน้าเลยครับผม ใหญ่จริง ๆ ใหญ่จริง ๆ โอเค อ่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การต่อสู้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ได้พิสดารอะไรมากครับ ถ้าเกิดสู้ไม่ไหวก็ไปอัปเกรดตัวละครมาก่อนนะครับผม ทีนี้ตัวเกมเขามีรางวัล idle ให้ด้วยนะครับ อยู่ข้างๆกับคำสั่ง state เลยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยของผมเป็นเลข ศูนย์เก้า ครับ แตะเข้าไปได้เลยนะครับ อย่าลืมมารับรางวัลด้วยนะครับผม ถ้าจะไม่ผิดมันจะเต็มทุก หนึ่ง วันอ่ะใช่ใช่นี่ไงเขาเขียนบอกอยู่ มันจะเต็มทุก หนึ่ง วัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมมากดรับด้วยกันละกันนะครับ หรือใช้คำสั่ง external supply ก็ได้นะครับ อันนี้คือการเร่งความเร็วนั่นเองครับ แต่ว่ามันจะฟรีวันละครั้งมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ผมกดไปเรียบร้อยแล้วไง ถ้าเกิดอยากจะได้ทรัพยากรทันทีก็สามารถใช้เพชรได้นะครับ เพชรของเกมนี้จะเป็นรูปผีเสื้อนั่นเองครับ และในช่วงเซิร์ฟเปิดนะครับมีอีเวนต์พิเศษด้วยนะท่านผู้ชมลองดูแบนเนอร์ครับจะมีอยู่อันนึง อันนี้อันนี้เอออันนี้เลยอันนี้เลยครับแตะเข้าไปได้เลยครับ ในเนี้ยมันก็จะเหมือนกับเนื้อเรื่องหลักนั่นเองครับแต่ว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องของน้องคนนี้กับน้องคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเวลาว่างนะครับก็อย่าลืมแวะเวียนมาลงเก็บสามดาวให้ได้ให้หมดทุกด่านด้วยนะครับ แล้วมันยังมีอีกอันนึงอยู่ข้างๆกันครับ อันนี้คือโดพามีนใช่ไหมน่าจะเป็น creator คนดังนะครับที่เขา collab กับเกมนี้ครับ อันนี้จะมี dungeon ให้ลงด้วย ก็อย่าลืมมาเก็บ สาม ดาว อุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันมี สี่ ดาวเลยนะฮะนั่นแหละก็อย่าลืมมาเก็บให้หมด พอเราเข้าร่วมกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ยเมนู สี่ อันแรกเลยครับ มันจะเป็นพวกเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเนี่ยเช่นทำนู่นทำนั่นทำนี่ผ่านก็มารับรางวัลได้ครับ และถ้าเกิดใครเติม season pass อันนี้นะครับ จะได้รับตัวละครนี้ไปเลยทันที ตอนแรกผมนึกว่า costume ไม่ใช่นะ เป็นตัวละครเลยก็คือได้คนนี้ไปเลยครับ ก็ถือได้ว่าโอเคเลยล่ะ ส่วนอันที่สองกับสามมันจะเป็นพวกภารกิจไง อันที่สองก็แค่เป็นพวกรายวันนะเนาะทำตามที่เขาบอกให้ได้ทุกวันนะครับ แล้วก็จะมี achievement ใช่ไหมครับอ่าพวกของที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรูปฟันเฟือง ฟันเฟืองเนี่ยเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนของที่อยู่ใน Trading Shop ได้นะครับ ซึ่งผมแอบเห็นมาแล้วว่ามันมีตั๋ว อี เอ็กซ์ ด้วย เดี๋ยวผมจะต้องไปเก็บให้ครบ สองร้อย แต้มและจะได้มาแลกตั๋ว อี เอ็กซ์ เออแล้วเมื่อกี้ข้ามมาอันนึงคือเมนูที่สี่ใช่ป่ะ อันเนี้ยมันก็คือรางวัล login นั่นเองครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับด้านนอก เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาที่นี่ทุกวันเพื่อรับของฟรีด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูการเปิดกระชับปองบ้างดีกว่าครับ ใช้คำสั่ง Fairy Net ที่อยู่ด้านขวาล่างสุดได้เลย การเปิดกระชับปองของเกมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการสุ่มนะครับ เขาจะสุ่มมาก่อนว่าจะมีใครที่อยู่ในตู้นี้บ้างนะครับ และถ้าเกิดเจอตัวละครที่ต้องการต้องแตะเข้าไปที่ตัวละครเขานะครับ แล้วก็จะต้องจ้างด้วยนะครับผม ซึ่งการจ้างเนี่ยก็สามารถใช้เงินในเกมก็ได้ หรือว่าใช้ตั๋ว ซึ่งตั๋วเนี่ยเป็นตั๋ว อี เอ็กซ์ ถ้าเกิดเจอตัวละครที่เป็นระดับ อี เอ็กซ์ หรือสีทองสามารถจ้างได้เลยโดยที่ไม่เสียเงินนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อยากได้น้องคนนี้ ผมอยากได้น้องคนอื่นก็เลยคิดว่าจะเก็บตู้นี้แล้วก็ตั๋วนี้ไว้ก่อนนั่นเองครับ ส่วนตู้ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ตู้ด้วยกันครับ เดี๋ยวอธิบายทีละตู้เลย ตู้แรกก็คือตู้ตัวละครนั่นแหละ มีโอกาสเจอน้องคนนี้มากที่สุด ซึ่งผมเจอแล้วใช่ป่ะ แต่ว่าผมยังไม่จ้างนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นอาวุธประจำตัวของน้องคนเมื่อกี้ ส่วนอันนี้เป็นอาวุธเทพ ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่มีทรัพยากรไปหมุนก็เลยเออข้ามไปก่อนกันละกัน แล้วก็อันนี้ครับเป็นตัวละครเหมือนกันก็คือน้องคนนี้ครับน้องนาลินะครับ อันนี้ผมยังสุ่มไม่เจอก็ช่างมัน ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นอาวุธของน้องนาลินั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาทั้งคนและทั้งอาวุธส่วนตู้สุดท้ายเป็นตู้ปกตินะครับ อันนี้เราจะสุ่มได้บ่อยหน่อยเพราะว่าตัวเกมเขาจะมีการแจกตั๋วสุ่มให้นี่นี่นี่เห็นไหมไม่ต้องใช้เพชรนะครับ แล้วก็สามารถใช้ตั๋วสุ่มไปได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอตัวละครที่ต้องการนั่นเอง เดี๋ยวผมลองสุ่มดูเลยแล้วกันมา ก็จะเจอเจ๊ตัวเล็กคนนี้ครับ โอ้โห น่ารักน่าชังครับผม ถ้ามีของดีอยู่เนี่ยจะบอกว่าแท่นเนี่ยมันระเบิดได้เลยนะ เดี๋ยวจะพยายามหาให้ดูแล้วกัน โอเค อันนี้มีแค่ rank A กับ rank S นะครับ เพราะฉะนั้น ข้ามแล้วกันเนาะ ผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะเจอ เจ เอล พันปีที่ผมชอบนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง โอ้โห เหงื่อแตก ระเบิดปะเนี่ย โอ้โห นี่ไง <laughs> ระเบิดเลยครับผม แหม มีการชูนิ้วโป้งแบบนี้นะครับ นึกถึงหนังสมัยก่อนเลยเนาะ ดูซิว่าได้ใครเอ่ย อ้าว เป็น rank เอส เอส เท่านั้นเองเหรอ แต่ไม่แน่นะ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นสีทองได้นะครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ ซึ่งคนนี้เรามีอยู่แล้วใช่ป่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เอาครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะขอข้ามแอนิเมชันเลยกันแล้วกันนะครับ มาดูกันซิว่าผมเหลืออีกสิบกว่าตัวเนี่ย เราจะได้ตัวละครที่เราต้องการหรือเปล่าครับ เฮ้ย โอ้โห หมุนรอบนี้เจออีกครับผม เป็นสีทองหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห เป็นแค่สีม่วงครับ แหม น่าเสียดายครับ ยังได้คนเดิมอีก แม่ ถ้าเกิดชอบคนนี้มากจริงๆก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ ได้ซ้ำเอาไปอัปเกรดได้ รอบนี้ไม่มีเลยครับ บอจีครับผม บอจี อ่ะ ต่อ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  รอบนี้ก็ไม่มีครับ เฮ้ยมีเปลี่ยนเป็นสีทองแต่ว่าไม่ใช่คนที่ผมอยากได้เวรกรรมโอ้โหเอาไงเดียววะเนี่ยใช้ตั๋วเลยดีไหมเนี่ยผมอยากได้ เจ เอล พันปีมากกว่านะถ้าเกิดว่าผมใช้ตั๋วไปเลยเนี่ยผมอาจจะต้องรอเก็บเงินให้ถึง หกแสนห้าหมื่น ก่อนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมเอาไปเลยก็แล้วกัน <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ คนนี้ผมเคยมีใน store ไทยด้วยไง แต่ถ้าเกิดว่าเอาคนนี้ลงเนี่ยแล้วเราเอาเจ๊พันปีลงด้วยก็คือลงได้แค่สองคนครับเพราะว่าใช้ค่าคอร์สเยอะมากทั้งสองคนเลย โอเคทีนี้เรามาสุ่มกันต่อนะครับยังมีอีกสิบตัวครับผมรอบนี้ยังไงอ้าวมีชูนิ้วอีกแล้วครับยังไงครับรอบนี้สีทองเปล่าเอ่ย แหมแค่สีม่วงครับผม ได้คนเดิมอีกแล้ว <laughs> มันไม่ไม่ได้คนอื่นเลยจริงเหรอ อ่ารอบนี้ไม่มีอะไรครับ แต่ก็ไม่แน่เนาะเมื่อกี้เราเห็นแล้วครับมันมีการเปลี่ยนสีด้วยครับผม อ่าไปไปไปอ้าวชูนิ้วอีกแล้วครับผม มายังไงครับโอ้โหสีม่วงอีกแล้วครับท่าน เฮ้ยแต่ว่าคนละคนคนนี้ไม่เอาเปลี่ยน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 มีอีกเจ็ดรอบครับผมจัดไปอ้าวชูนิ้วอีกแล้วชูนิ้วอีกแล้ว มา สีม่วงอีกแล้วครับท่านแหม อันนี้เป็นอาวุธต้องไปดูก่อนว่าเป็นอาวุธเหมาะกับใครนะครับถ้าเกิดว่าเป็นของคนที่เราเล่นก็อาจจะเก็บไว้ก็ได้ อ่ะต่อครับผมรอบนี้เงียบกิ๊บครับรอบนี้เงียบกิ๊บ หมุนต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม รอบนี้ยังไงเงียบกิ๊บเหมือนเดิม แม่ ต่อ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 เฮ้ยชูนิ้วแล้วชูนิ้วแล้วชูนิ้วแล้วยังไงครับรอบนี้ยังไงโอ้โหสีม่วงอีกแล้วครับท่าน เนี่ยถ้าเกิดผมเล่นคนนี้นะผมคงเอาเศษของเธอไปอัปเกรดได้เยอะมากแน่ๆเลยเพราะว่าได้แต่คนนี้ตลอดเลยครับอ้าว รอบนี้ชูนิ้วไม่พอครับมีโลโก้เด้งขึ้นแบบนี้ด้วยครับสีทองมาแน่คือจะบอกว่ามันมีการันตีด้วยนะเวลาเราเปิดไปสักระยะหนึ่งแล้วอะใครเอ่ยโอ้โห ได้ดาบคู่ดาบคู่นี่ของใครเนี่ย เอ่อน่าจะเป็นของ เจ เอล ที่ผมได้เยอะๆเปล่าเอ่ยอ่ะช่างมันแล้วกันครับคนนี้ผมไม่ได้อยากจะเล่นอยู่แล้วเนาะงั้นก็ข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับผมจะรอดู เจ เอล พันปีดูที่จะมีไหม ไม่มีครับรอบนี้ใบสุดท้ายแล้วครับผม มา ชูนิ้ว ยังไงครับรอบนี้ เจ เอล มาไหม เจ เอล อ่าน่าเสียดายครับเฮ้ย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 โอ้โหดันไม่ใช่ เจ เอล อีกอือเอ้ยแต่คนนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วน rate กาชาปองของเกมนี้นะครับถ้าเป็นระดับสีทองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันจะรวมทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธเข้าไว้ด้วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตู้นี้เนี่ยโอกาสที่จะได้ตัวละครมากกว่าก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองหก นะครับ ส่วนการอัปเกรดตัวละครนะครับท่านผู้ชมต้องเปิดมือถือขึ้นมาก่อนด้านขวาล่างมันจะมีรูปลูกศรชี้ขึ้นเห็นปะนั่นแหละเราแตะหรือว่าสไลด์ขึ้นก็ได้นะครับเขาก็จะเปิดเมนูแบบนี้ขึ้นมาครับสำหรับตัวละครจะอยู่ในเมนูแวนการ์ดครับผม สิ่งแรกที่ควรทำเลยคือการอัปเกรดเลเวลนั่นเองครับ ดูด้านขวาบนก็ได้ มันจะมีคำสั่งเลเวลบวกอยู่ใช่ไหมนั่นแหละครับผม แล้วเราก็อัปเกรดให้เรียบร้อยครับ แต่ว่าเกมเนี้ยเลเวลมันจะไม่เกินเลเวลของตัวละครหลักหรือว่า ไอ ดี ของเรานะ ส่วนที่อยู่ข้างๆเลเวลนะครับที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นคือการเลื่อน rank นั่นเองครับท่านผู้ชมจะต้องเปิดกระชับปองซ้ำให้ได้ก่อนเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นคำสั่ง class up นะครับ อันนี้สำหรับตัวละครที่ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ ครับ ก็คือเราสามารถไล่ระดับตั้งแต่คลาสหนึ่งขึ้นมาเป็นคลาสที่ สาม ได้ แต่ว่าอันนี้เป็น อี เอ็กซ์ เขาจะมาอยู่ที่คลาสสามเลย อ้าว แล้วถ้าเกิดต้องการจะเลื่อนขั้นทำไงใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวให้ดูกันละกัน เวลาเราจะอัพขั้นนะครับเขาจะมีเงื่อนไขบอกอยู่ อย่างเช่นน้องคนนี้อยู่คลาสสองใช่ไหมจะขึ้นไปคลาสสามครับ เราต้องเต็มเงินมา เจ็ดพัน และเราต้องอัปเกรด skill นี้ครับ Assassination ให้เป็นเลเวลสามนั่นเองนะครับผมส่วนการอัปเกรด skill ก็แตะที่ skill ได้เลยครับ อันใดอันหนึ่งก็ได้ แตะขึ้นมาเสร็จปั๊บนะฮะ ก็กด skill enhancement ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปหาของมาให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เราก็อัปเกรดได้เลยครับ ซึ่งคนนี้จะต้องอัปเกรดท่านี้ขึ้นเลเวลสามใช่ไหมถึงจะเลื่อนขั้นได้นั่นแหละครับ ส่วนอุปกรณ์ก็จะอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ ถ้าเกิดมีก็มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มีไง ผมเน้นหาตัวละครไว้ก่อนนะครับ ก็เลยยังไม่มีพวกไอเทมอะไรให้มาติดตั้งตอนนี้ครับ ส่วนไอที่มันเป็น สี่ อันข้างๆกันตรงนี้มันเป็นระบบ rune นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีเหมือนกัน รู้สึกว่ามีแล้วอันนึงนี่ไงติดให้คนนี้ มันจะเหมือนเกมอื่นนั่นแหละ ก็คือมันจะมีการบวก status ให้ใช่ไหมว่าบวกอะไรบ้าง ใส่เป็นเซตก็จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติม หรือว่าจะอัปเกรดก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนตัวละครไหนที่มี costume ให้ดูด้านซ้ายบนครับ จะมีรูปเสื้ออยู่เห็นไหมนั่นแหละครับผมเขาจะมีบอกเลยตัวนี้มีชุดอะไรบ้าง แต่เราดูที่นี่ไม่ได้นะครับ เราต้องกดสั่งซื้อที่ด้านขวาล่างก่อน เดี๋ยวเขาจะพาไปดู ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าชุด costume ของเกมเนี่ยจริงๆเซ็กซี่มากครับ แต่ว่าอันนี้ผมเปิด Gentle Mode ไว้เขาก็เลยเซ็นเซอร์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำได้คือการจีบสาวครับท่านผู้ชมแตะที่รูปหัวใจด้านซ้ายบนได้เลยครับเขาจะพามาหน้าจอโปรแกรมแชทนะครับซึ่งเราทำได้ สาม อย่างด้วยกัน อันแรกเป็น หนึ่งต่อหนึ่งแชทก็คือพูดคุยกับเขานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามีการตอบคำถามอะไรถูกต้องแล้วก็หัวใจของน้องเขาก็อาจจะขึ้นได้นะครับส่วนต่อมาจะเป็นการโทรศัพท์ให้น้องเขามาหา พอน้องเขามาหาแล้วก็คุยกับเธอได้ด้วยนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นการพูดคุยจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับน้องเขามากขึ้น ส่วนอันที่สองคือการให้ของขวัญนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีก็เอาของขวัญให้เธอได้เลยนะครับ รวมไปถึง costume ด้วยนะ ตัวไหนที่มี costume เราซื้อมาแล้วหรือเกมแจกมาให้เนี่ย ก็ต้องเอา costume มาให้ที่เมนูนี้นะครับ และถ้าเกิดหัวใจสูงๆแล้วก็เราสามารถใช้เมนูที่ สาม หรือว่าไปสถานที่อื่นได้ด้วยนะครับ ผมเคยเห็น spoil มาครับ พากันไปนวดด้วยครับผม แต่ว่าไม่ได้มีการเอากันหรืออะไรนะ ก็คือแค่เซ็กซี่เฉยๆส่วนพวกของแจกฟรีเนี่ยท่านผู้ชมลองไปดูที่เมนู Supply นะครับ เมนู Supply เนี่ยมันจะรวมพวกกิจกรรมต่างๆเอาไว้ เช่นอันนี้เป็น Battle Pass นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบน้องคนนี้นะครับ อาจจะเติม Battle Pass ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราจะได้รับไอเทมที่ใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละครด้วย แล้วก็จะได้รับ costume ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะตรงกับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เลยครับผม ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือรางวัลล็อกอินรายวันนั่นเองครับ แจกเงินแล้วก็แจกตั๋วสุ่มกาชาปองด้วยนะ อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ที่ Encyclopedia หรือว่ารูปสมุดนั่นเองครับ อันนี้ก็คืออารมณ์ประมาณ achievement ของเกมนั่นเองครับทำอะไรผ่านก็มารับรางวัลได้ฟรีๆ และอย่าลืมไปเช็คที่จดหมายด้านขวาล่างเลยนะครับผม มันจะมีไอเทมแจกมาให้จากการที่มีการลงทะเบียนล่วงหน้ากันไว้เยอะครับผมก็อย่าลืมมารับด้วยกันละกันนะครับ เอาละก่อนจากลากันไปเราไปดูการตั้งค่าหรือว่า settings กันบ้างดีกว่าครับ ก็คือรูปฟันเฟืองนั่นเองครับ แตะเข้าไปได้เลยเนาะก็อย่างที่บอกครับ อันนี้ผมปิด gentle mode ไว้นะครับ ตัวเกมก็จะไม่เซ็กซี่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายครับ มีการตั้งค่ากราฟิกด้วย อันนี้คือผมปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับผมก็มี frame rate กระชากบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้เล่นผ่านในมือถือเนาะ ส่วนสำคัญต่อมาคือ Account นะครับที่เป็นรูปกุญแจ อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ในการล็อกอินนั่นเองครับ คือเกมนี้เขาไม่ได้บังคับล็อกอินไง ถ้าเกิดใครจะมาล็อกอินก็มาล็อกอินได้ที่นี่เลยครับ และอันต่อมาคือภาษา ก็อย่างที่เห็นครับว่ายังคงไม่มีภาษาไทยเหมือนเดิมนะก็จะมีแค่อังกฤษเกาหลี จีนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเสียงพากย์แค่ภาษาเกาหลีเท่านั้น